สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระนะครับ วันนี้วันอาทิตย์สัปดาห์ที่ สิบห้า เทศกาลธรรมดา วันนี้พระวาจาของพระเจ้ามีความน่าสนใจมากๆนะครับพี่น้อง เวลาที่เราพูดถึงการลงทุนกับอะไรสักอย่าง เรามักจะต้องนึกถึงปัจจัยต่างๆ ที่เราจะต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นความต้องการในเรื่องของ demand supply ต้นทุนในการลงทุน ผู้ที่ต้องการจะลงทุนด้วย หรือความเป็นไปได้ของผลกำไรที่จะได้รับ ครับในบทอ่านที่หนึ่งนะครับ บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ ในบทอ่านนี้เนี่ยประกาศกนะครับได้พูดถึงว่าพระเจ้าเนี่ยได้ส่งฝนและหิมะลงมา และจะไม่กลับไปถ้ามันไม่เกิดผล มันเปรียบเสมือนว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้พระวาจาที่ออกจากปากของพระองค์เนี่ยเกิดผลตามที่พระองค์ปรารถนานั่นเอง และในบทอ่านที่สองนะครับ พระเจ้าได้ลงทุนกับพวกเราเหมือนกัน แต่การลงทุนที่พระเจ้าได้ยิ่งเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระที่พระองค์ได้ลงทุนกับเราก็คือการส่งพระบุตรของพระองค์ลงมา ก็คือพระเยซูเจ้านั่นเอง เพื่อให้เราได้กลับมาเป็นลูกของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และการลงทุนนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆด้วยเช่นกัน ซึ่งผลกำไรของการลงทุนนี้ ก็คือเราได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความเสื่อมสลาย เพื่อไปรับอิสรภาพอันรุ่งเรืองของบรรดาบุตรของพระเจ้านั่นเอง นักบุญเปาโลได้กล่าวกับพวกเราเช่นนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับกำลังใจว่าเรานั้นเป็นผลกำไรที่พระเจ้าได้มอบกับพวกเรา และเรามั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการและก็หวังจากเราจริงๆ และแน่นอนครับ เช่นเดียวกับพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าได้นำเสนอนิทานเปรียบเทียบเรื่องของผู้หว่านและเมล็ดพืช ผู้หว่านในบทพระวรสารวันนี้ได้เตรียมดินไว้ต่างๆมากมายในรูปแบบหลายอย่าง เมล็ดที่ตกบนดินที่ไม่ดี แน่นอนครับว่าจะต้องเกิดผลที่ไม่ดีเช่นกัน และเมล็ดที่ตกตกในดินที่ดีก็จะเกิดผลที่ดี แล้วก็จะเจริญงอกงาม เกิดผลมากมาย ร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง และสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนผลกำไรที่พระเจ้าได้ลงทุนเอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผลที่งอกงามเติบโต แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆนะครับ จากการที่พระเจ้าได้ลงทุนหว่านเมล็ดพืชลงไปแล้วก็เกิดผล ดังนั้นพระวสารวันนี้เนี่ยต้องการที่จะชี้ให้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ลงทุน แล้วก็มีความหวังว่าจะเกิดผลกำไรเป็นการตอบแทน แต่คำถามก็คือว่า พระเจ้าลงทุนอะไรเอาไว้ สิ่งนั้นก็คือการที่พระองค์เอาใจใส่พวกเราและโลกของเรา พระองค์ทรงประทานความรัก ความอดทน และการให้อภัย พระองค์ทรงใส่สิ่งเหล่านี้ไว้ในกับพวกเราทุกคนอยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อพระองค์ทรงสร้างเรามา เพราะว่าพระองค์ทรงมั่นใจว่ามนุษย์ ที่เป็นดั่งผลงานชิ้นโบแดงของพระองค์ในการสร้างสรรค์ จะสามารถทำให้การลงทุนของพระองค์นั้นเกิดผลกำไรอย่างมากมายแน่นอน แน่นอนว่าพระองค์ได้ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความอดทน การให้อภัย เพื่อที่จะได้เติบโตในจิตใจของเราทุกคน ดังนั้นครับพี่น้อง เราทุกคนจึงเป็นดั่งผู้ที่มีส่วนร่วมในการลงทุนของพระเจ้า เราจะต้องร่วมมือกับพระองค์อย่างจริงจังและจริงใจ เพื่อทำให้เมล็ดพันธุ์ที่พระองค์ทรงหว่านนั้นจะได้ไม่เสียเปล่า โดยการส่งต่อความรักให้กับผู้อื่น โดยผ่านทางกิจการดีๆต่างๆ เล็กๆน้อยๆ สะสมไปทุกๆวัน ทำให้ผลกำไรนั้นเติบโตขึ้น มีความอดทนต่ออุปสรรคต่างๆมากมายที่จะเจอในชีวิตประจำวันของเรา และที่สำคัญครับ เมื่อเราพบเจออุปสรรคแล้ว ที่มันกระทบต่อชีวิตจิตใจของเรา สิ่งที่สำคัญก็คือให้อภัยกับผู้ที่ไม่รักเรา ไม่ชอบเรา หรือผู้ที่ทำร้ายเรา เพราะว่าเราทุกคนทราบดีว่าถ้าเราลงทุนกับพระเป็นเจ้าแล้ว เราจะไม่ขาดทุนแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ในโอกาส ห้าสิบ ปี แม่เณรใหญ่แสงธรรม ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้สนับสนุนกระแสเรียกของพวกเราสนับสนุนสถาบันแสงธรรมมาโดยตลอด โดยผ่านทางคำภาวนา โดยผ่านทางการให้กำลังใจและปัจจัยต่างๆที่พี่น้องได้สนับสนุน พวกเราทุกคนขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้องทุกท่าน พวกเราสามเณรก็จะคิดถึงพี่น้องทุกท่านโดยผ่านทางคำภาวนาครับ สวัสดีครับ